ดวงรายสัปดาห์ค่ะของคนที่เกิดพุธกลางวันนะคะ ประจำวันที่ แปดถึงสิบสี่ กันยานะจ๊ะ คลิปนี้เป็น random คลิปนะคะ ไม่ใช่คลิปของใครคนใดคนหนึ่งเด้อ ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันค่ะ เอ่อ ไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในรอบสัปดาห์นี้คุณได้สองไม้ แล้วก็ประกบด้วยแปดเหรียญนะคะ เอ่อ มองได้ว่าเหมือนคุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นมองหางานใหม่นะคะ มองหาในเรื่องของการเดินทาง บางคนมีความคิดนะคะ หรือกำลังทำเรื่องที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ ถามว่าทำได้ไหมได้นะ ใครที่มีความต้องการ ที่อยากจะไปทำงานนะต่างประเทศนะคะ สัปดาห์นี้ บางคนอาจจะกำลังทำเรื่อง เนี่ย กำลังทำเรื่อง กำลังแบบจ่ายเงินให้เอเจนต์หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือบางคนกำลังไปสมัครสอบกับหน่วยงานที่ที่ที่เขาจะพาไปได้อย่างถูกต้องก็ตามนะคะ จะประสบผลสำเร็จเนาะ บางคนอาจจะเริ่มทำไปแล้วและได้รับเขาเรียกว่า ได้รับการประกาศแล้วว่าคุณจะได้เดินทางเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ แต่บางคนก็คืออาจจะเพิ่งไปทำเรื่องก็ได้เนาะ ทีนี้ ในบางคนที่เพิ่งจะไปทำเรื่องคุณก็รอนิดนึงนะ แต่หมอนิ้งมองว่าคุณมีโอกาสได้ไปนะคะ ทีนี้ช่วงนี้อยากจะให้คุณระมัดระวังสุขภาพตัวเองนิดนึง ใครมีอาการเวียนหัวบ่อยๆนะคะ ใครมีอาการหน้ามืดคลื่นไส้อาเจียน นะ เอ่อ อาจจะเกิดขึ้นจากการที่คุณนะพักผ่อนน้อยนอนน้อยกินน้อย นะคะ บางคนกินน้ำน้อย บางคนทานอาหารน้อย โปรตีนไม่ถึง มันอาจจะทำให้คุณวูบได้นะ พอวูบเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้จะบอกว่ามันอาจจะมี เขาเรียกว่ามันอาจจะมีเรื่องร้ายแรงก็ได้เนาะ ไม่รู้แหละ หัวแตก ตกบันได หรือว่าแบบคือล้มหัวฟาดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะจ๊ะ ใครที่นอนน้อยหรือแม้กระทั่งใครที่มีโรคประจำตัวของตัวเองอยู่แล้ว เช่นอาการลมชัก อาการวูบ หน้ามืด อันนี้คือคนที่มีโรคประจำตัว คุณต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษนะ นะคะ และอีกนะ ใครที่ แพ้ เป็นภูมิแพ้ แพ้น้ำแพ้อากาศ เอ่อ แพ้อาหาร นะคะ อันเนี้ยระวังเป็นพิเศษ ถ้าสมมติไป ไปต่างถิ่น ไปต่างจังหวัดนะคะ อาจจะเลือกกินนะ อย่างหมอนิ้งเองเนี่ย หมอนิ้งเป็นคนที่แพ้ แพ้เกี่ยวกับเรื่อง เรื่อง เรื่องอาหาร เออแพ้อาหารทะเล ทีเนี้ยบางทีที่หมอนิ้งต้องเดินทางไปต่างไปต่างจังหวัดอะบางทีก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าไปกินร้านอาหารหรืออาหารบางที่อะไรอย่างเงี้ย คือฉันจะเน้นเซเว่นจ้ะ <laughs> นะ เน้นเซเว่น เซเว่นคือปลอดภัยที่สุดนะคะ เนอะ มันไม่ค่อยมีการปนเปื้อน มันไม่ค่อยมีการผสมทุกคน เออ อย่างคนแพ้อาหารทะเลอย่างเงี้ย บางทีเราไปกินลูกชิ้น อันนั้นอะเขาระบุว่า เออ ลูกชิ้น อาจจะเป็นลูกชิ้นหมูแหละ แต่บางทีรู้ไหมว่ามันมี มันมีเศษ เขาว่าจะใช้เศษของปลาของปลาทะเลอะค่ะ เอาเข้ามาตีกัน เพื่อที่จะทำให้มันได้ เขาเรียกว่าเนื้อที่มันเยอะขึ้นน่ะ เออ แต่สำหรับคนที่แพ้อาหารทะเลคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าค่ะว่าลูกชิ้นยี่ห้อไหนที่เขามีปลาทะเลผสม นึกออกไหม เพราะฉะนั้น อันนี้คือยกตัวอย่างให้ว่าสำหรับคนที่แพ้ แพ้อาหารนะคะเนาะ และคนบางคนที่แพ้น้ำเนี่ย แพ้น้ำ แพ้น้ำนะคะ อาจจะแบบ ไปอาบน้ำ เอ่อ บางคนลงน้ำทะเล บางคนลงน้ำกร่อย ทำ ทำ ทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่แล้ว คือขึ้นมาแล้วมันมีผื่น มีอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอะ วันนี้บอกว่า วันนี้จะบอกว่าคุณต้องไปพบหมอเลยนะคะ บางทีแค่กินยาแก้แพ้หรือแค่เอาน้ำล้างอย่างเดียวอะ มันอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้ เพราะคุณอาจจะ คุณอาจจะเจอเชื้อตัวอื่นที่มัน ที่มันแรงกว่านั้น เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธกลางวันในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ เดินทางไปไหนมาไหนจะไปทำกิจกรรม adventure อะไรต่างๆนะคะ หรือเดินทางไปต่างจังหวัด หรือเดินทางไปต่างประเทศนะคะ คุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดี ให้ดีกว่าปกตินะจ๊ะเนาะ ไม่งั้นคือ มันอาจจะแบบ เป็นเรื่องใหญ่เนาะ ทีนี้พอมาดูเรื่องของการทำงานที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหม สำหรับคนที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะ เอ่อ เปิดบริษัทหรือ หรือ หรือว่าทำการค้าการขายร่วมหุ้นลงทุน บางคนอาจจะอยากแบบว่า เอ้ย ลงทุนกับน้องๆที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย บางคนลงทุนกับญาติๆหรือแฟนหรืออะไรประมาณนี้ ถามว่าได้ไหม ได้นะ แต่ว่าต้องเป็นกิจการการค้าเล็กๆนะคะ บางคนอาจจะตั้งแผงขายเบเกอรี่ อ่า บางคนอาจจะตั้งแผงขายพวก เอ่อ พวก เขาเรียกว่า ของ ของ gift shop ค่ะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของข้าวกล่อง เออ สปาเกตตี้ อะไรคือที่เหมือนกับว่ามันทำขึ้นมาแล้ว แล้วเราสามารถที่จะนำไปขายได้เลยอะไรเงี้ย เออ ทำแซนด์วิช ทำอะไรที่มันง่ายๆ สลัดโรล อะไรประมาณนี้ค่ะ อันเนี้ย คือเป็นการค้าเล็กๆที่คุณสามารถทำได้ แล้วก็คือสามารถที่จะต่อยอดได้ทุกวัน แล้วเงินหมุนเนี่ยในแต่ละวันมันก็ไม่เยอะมากเนาะ เอ่อ แล้วก็ลง แล้วก็ลองดูสต็อกที่เราจะต้องแบบสต็อกของด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือ ถ้าเป็นการค้าเล็กๆแบบนี้ถือว่าทำได้เนาะ แต่ สำหรับใครนะตอนนี้คุณเป็นเจ้าของบริษัทตัวเอง คุณเป็นเจ้าของ คุณเป็นเจ้าของ ที่ทำเอง อาจจะแบบทำร้านเสริมสวย เปิดอู่ซ่อมรถ เอ่อ ทำ ทำร้านล้างรถ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจเล็กๆของตัวเอง ถามว่าสัปดาห์เนี้ย เอ่อ ธุรกิจมันจะดำเนินไปได้ไหม หมอนิ้งมองว่าถ้าเป็นในธุรกิจของกินนะคะ อันนี้นะ ของกิน ของกิน ของใช้อุปโภคบริโภค เอ่อ สบู่แชมพูยาสีฟัน เอ่อ แฟบ น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ย คือ คือในสัปดาห์เนี้ย คุณยังคงขายไปได้ดี อ่า โดยเฉพาะกิจการที่มันเกี่ยวข้องกับของกินที่มันเป็นน้ำ อย่างเช่น ก๋วยเตี๋ยว เอ่อ อะไรอย่าง ก๋วยจั๊บ กาแฟ ร้านน้ำพวกเนี้ย สัปดาห์เนี้ย จะค่อนข้างขายดีมากนะคะ เนอะ ท้ายสุดตรงนี้ที่เห็น วันนี้เห็น เห็นกำไร เออ เห็นกำไร เห็นเงินก้อนหนึ่ง เออ หรือเป็นเงินก้อนหนึ่งที่เหมือนกับว่ามันครบรอบอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณ ที่คุณจะได้เงินอะ อย่างเดือนนี้มันก็เดือน เดือนกันยาแล้วเนาะ บางคนอาจจะได้เงินจากกำไรที่คุณทำมา แล้วพอมาสะสมแล้วเนี่ย เดือนกันยาเนี่ย คุณเริ่มเห็นกำไร คุณเริ่มเห็นยอดละ หนึ่งก้อนนะคะ บางคน อาจจะ บางคนอาจจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่ละ ลักษณะรับเป็นเงินก้อน แต่ว่าใช้ระยะเวลาในการทำมานาน เออ เออ สมมุติอาจจะ รับสร้างบ้านก็ได้ เออ ตอนเนี้ยคุณ เหมือนทำงานเสร็จละ สร้างบ้านเสร็จละ คุณมาเห็นกำไร คุณเพิ่งจะมาเห็นเงินตอนนี้แหละนะ จากแบบหลายๆเดือนที่ผ่านมา เพิ่งจะมาเห็นกำไรตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ย มันจะเป็นเงินจากการทำงานที่คุณ ได้มา หรือเป็นเงินจากการที่คุณเก็บสะสมมา ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ บางคนอาจจะแบบว่าซื้อสลากเอาไว้ แล้วมันถึงรอบที่จะต้องเวนคืน แล้วคุณก็ได้เงินต้นมาพร้อมกับดอก พร้อมกับดอกเบี้ยก็ได้ ประมาณนั้น บางคนทำประกันไว้ครบอายุ เอ่อ ครบอายุกรมธรรม์แล้ว เอ้ย ได้เงินคืนแล้วอะไรประมาณนี้ ได้เงินปันผลคืนด้วย อาจจะเป็นประมาณลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ เงินงานสุขภาพ ประมาณนี้โชคลาภไม่ต้องถามหาเนาะ ไม่มี <laughs> นะคะ โชคลาภก็คือ ต้องทำเอง ถ้าไม่ทำงานเหนื่อย ไม่ได้เงินนะคะ อ่ะ อันนี้สำหรับคนที่ดูผ่านช่องทางต่อๆนะคะ เดี๋ยวขอหยุดเอาไว้เท่านี้ก่อน ส่วนคนที่ติดตามช่องทางอื่น เดี๋ยวคุณฟังต่อได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาขยายกันค่ะ ในเรื่องของการเงินและการงานนะจ๊ะ อันนี้เอาการเงินก่อน มี The Sun ด้วย มี Queen ด้วยจ้ะ ปังอยู่เด้อ คนพุธกลางวันเนาะ นอกจากสิ่งที่ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพตัวเองนะคะ ยังนอกนั้นอย่างอื่นเรื่องของการเงินมองว่า ไปได้เนาะ ไม่ว่าใครจะกำลังกู้เงินทำสินเชื่ออะไรก็ตาม กู้บ้าน กู้ซื้อรถหรืออะไรอย่างเงี้ย หมอนิ้งมองว่าสัปดาห์นี้น่าจะเห็นผล น่าจะทราบผลแล้วล่ะค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นไปในทางบวกมากกว่าเนาะ ส่วนในเรื่องของการทำงาน หมอนิ้งมองว่า ค่อนข้างโอเคเลยนะ มี มีคิงถือเหรียญกับคิงถือไม้ประกบกัน แถมคุณยังมีไพ่ควีนอะ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญเข้ามาอีกอะ แสดงว่างานที่คุณทำ งานที่คุณทำมาหรืองานที่คุณกำลังจะไปทำเนี่ย เป็นงานที่มีมูลค่าสูง ใครที่กำลังหางานใหม่ ใครที่กำลังหางานใหม่ กำลังจะเข้าไปทำงานในสัปดาห์นี้คุณจะได้งานที่ ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย เออ เป็น The Sun เป็น Queen เป็น The Star อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้ที่ทำงานที่ค่อนข้างดี เป็นสังคมที่ดี เป็นสังคมที่มีทัศนคติที่ดีอะ เออ เหมือนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสังคมไปเลยอะค่ะ แล้วก็คุณจะได้งานที่ดี ได้หัวหน้างานที่ดี แล้วคุณจะได้เงินเดือนที่สูงขึ้น เนาะ บางคนอาจจะไปใน เอ่อ บางคนอาจจะไม่ได้เข้าไปเป็นพนักงานธรรมดา บางคนอาจจะเข้าไปเป็น เอ่อ พนักงานระดับสูงก็ได้ด้วย ด้วยวุฒิการศึกษาของคุณ หรือด้วยประสบการณ์การทำงานของคุณนะคะ หรือถึงแม้ถ้าคุณเข้าไปเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดาก็ตาม แต่มันนิ้งมองว่าคุณก็ คุณก็ได้สวัสดิการได้อะไรที่ค่อนข้างดีมากเลยอะ เออ อะ พออ่านของคนพุธกลางวันรู้สึกชื่นใจนะคะ เพราะว่า <laughs> หลายๆวันที่อ่านมารู้สึกว่า เออ ห่อเหี่ยว เนอะ ทีนี้ อ่า ถ้าพอมาพูดถึงคนที่ทำมาค้าขายล่ะ คนที่ทำมาค้าขายอะ ในสัปดาห์นี้ ทำอะไรที่แบบซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไปง่ายๆ จะ คุณอาจจะเห็นเงินได้ง่ายมากเลยเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละ โดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับพวกเรื่องอาหารการกินนะคะ อาหารการกินของใช้เนี่ย ของใช้อุปโภค เอ่อ อุปโภคบริโภคก็คือ เอ่อ สบู่แชมพูยาสีฟัน อะไรพวกนี้ค่ะ เอ่อ อันเนี้ย จะเป็นอะไรที่คุณสามารถที่จะขายได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เงินยังเข้าดี เงินเข้ามาดีส่วนกระแส พอสมควรนะคะ ใครอยากเป็นหนี้สัปดาห์นี้น่าจะได้เป็นหนี้สมใจเนาะ อ่ะ เงินงานไม่ เงินงานเนี่ยไม่ต้องพูดมากเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัท คุณจะทำธุรกิจส่วนตัวเอง หรือคุณจะทำมาค้าขายอะไรเองก็ตามนะคะ ในช่วงนี้การเงินและการงานใน ใน ในสัปดาห์นี้ได้ผลออกมาค่อนข้างดีเป็นเกณฑ์บวกนะจ๊ะ ต่อไปความรักค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่สัปดาห์นี้งานเงินเด่นแต่ในแต่ในเรื่องคู่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะจ๊ะ เออ บางคนน่ะอาจจะมีการเจรจาตกลงกันแล้วก็ได้ว่าจะต้องไปเซ็นใบหย่ากัน อันเนี้ยไม่เห็นในเรื่องของทะเบียนสมรสนะ แต่เห็นในเรื่องของการที่คุณจะตกลงกันแล้วไปเซ็นใบหย่า นะคะ ปัญหาที่มันสะสมมาตั้งนานน่ะ ถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ได้แล้ว ในเมื่อ นั่นนู่นนี่ทุกอย่างมันก็เคลียร์มาหมดแล้วอะ เออ งานเงินเอย กิจการเอย หรืออะไรเอย มัน มัน มันจัดการให้มันอยู่ในวงรอบที่มันปกติได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันเหลือแค่เรื่องความรัก ที่มันยังไม่ลงตัว มันยังไม่เข้าที่เข้าทางสักที มันยังจัดการไม่ได้ ไม่ได้สักทีนึงอะ สัปดาห์นี้มันจะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะเริ่มหันมามองแล้วว่าฉันต้องจัดการเรื่องเนี้ย ให้มันเด็ดขาด เพราะฉันไม่อยากจะมานั่งเศร้า ฉันไม่อยากจะมานั่งคิดมาก ฉันไม่อยากจะมานั่งจับผิด หรือฉันไม่อยากจะอะไรทั้งนั้นแล้วอะ อยาก อยากจะขอจบเรื่องนี้ใน ในให้มันได้ภายในสัปดาห์นี้เลยนะคะ ส่วนคนโสด คนโสดคุณก็รู้สึกว่าฉันโสดแบบนี้ฉันก็ดีแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันแฮปปี้ ฉันมี ฉันมี energy ในการทำงาน ฉันมีพลังในการทำงาน ฉันมีอำนาจในการทำงาน ฉันมีความที่เป็นอิสระแล้วฉันอยากจะไปไหนมาไหนอะไรยังไงก็ได้นะคะ อันนี้คือโดยรวมภาพรวมของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ แล้วก็ยังไงสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่จ้า